ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่คลิปนะครับผมมองบั้งไฟเป็นวิทยาศาสตร์หางตัวนี้นะครับผมกำลังสิทดลองนะครับวิทยาศาสตร์ต้องมีการทดลองนะครับหาง80กรัม80กรัมนี่ก็สิเท่ากับหาง6ขุนนะเอามาใส่1นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ1นิ้วบ่เกินนี้นะครับว่าสิมาทดลองว่าถ้าใส่หางเบาขึ้นอีกนะครับ จากที่เคยใส่90กรัมเนาะสิใส่เบาขึ้นอีกนะครับ ตอนนี้ก็รวมหนวดกุ้งเข้าไปก็ประมาณ1ขีดนะครับผมเอาหนวดกุ้งให้ฟังเมื่อนั้นเนาะเดี๋ยวสิมาขยายรายละเอียดจักหน่อยนะครับหนวดกุ้งหรือว่าไม้พายของผมสิบ่คือไผ <laughs> พี่ว่าเห็นบั้งไฟนะครับเอาง่ายๆนะครับ นี่นะฮะ เห็นบ่ครับผมพี่น้อง เล็กไปหาใหญ่นะครับ ตรงนี้จะหนานะครับตรงนี้จะหนาแล้วก็ค่อยเล็กๆไป แต่บ่คือไม้พายผู้อื่นที่เขาเห็ดใหญ่นะครับก็แล้วแต่ผู้มักเนาะบ่ได้มีสูตรหยังนะครับผมมักดีไซน์ศิลปะนั่นเองข้อเสียของมันก็คือเมื่อเห็นหางเบาแล้วหนวดกุ้งมันต้องหน่อยไปนำมันสิลดความแข็งแรงของหนวดกุ้งครับตัวนี้ข้อเสียมากๆเลยตอนคุณขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสหักมองข้อเวียงสูงมากๆนะครับ ในมุมมองวิทยาศาสตร์นะครับข้อเวียงมี2ข้อด้วยกันนะครับข้อเวียงหนึ่งก็คือบ้องนี่ข้อเวียงบัง กับข้อเวียงหางข้อเวียงหางนะครับวิทยาศาสตร์ของผมที่ผมทดลองคือข้อเวียงหางเนี่ยหลายคนคิดว่าแอลบังไฟเนี่ยที่อยู่ใต้บ้องสูแต่ในมุมมองของผมก็คือถัดมานะครับประมาณ 15 ถึง 20 เซนจังสิเป็นแอลของจริงบ้องนี้สิงอนะครับงอเพื่อหมุนตรงนี้รับการสู่ของบังไฟนะครับช่วงนี้ข้อหมุนก็เลยผมมองเป็น2หมุนนะครับวิทยาศาสตร์นะครับหมุนบั้งนะครับหมุนบั้งคือตรงนี้นะครับเอวบนนะครับตัวนี้เอวล่างมันมี2เอวบางคน เอาเอวบนบอยู่บางกะงอบางกะฮักนะครับเหตุให้เสียจังหวะการขึ้นนะครับมองบังไฟเป็นวิทยาศาสตร์เนื่องจากบังไฟนี่มันเป็นการบริหารความร้อนแม้กระทั่งในตัวของมันเองนะครับร้อนแม้กระทั่งในหางที่ไฟมันสูๆออกไปที่ศึกษาเกี่ยวกับความร้อนหรือจัดการเกี่ยวกับความร้อนเนี่ยเราต้องมีความรู้อย่างแรกเลยนะครับ ตัวห้องหางนะครับ ผมห้อง2อย่างนะครับอันแรกนะครับผมใส่สกุสาห่อครบรอบ ประมาณ2ต่อประมาณนี้นะครับ ห่อเอว บ่ถึงเอวก็เอิ้นว่าครับห่อข้อมัน คันว่าเอวกับบ่แม่นเนาะห่อบงข้อมันนะครับอันนี้อย่างที่2นะครับถาดขนมปัง S&P นะครับที่เป็นออกลักษณะเหลี่ยมๆมันสีเห็นไหมเหตุผลที่ผมเลือกในทางวิทยาศาสตร์กันแล้วกันนะครับความหมายของผมก็คือเวลารองเนี่ยผมต้องการรอยหยับเหตุผลการเดินทางของความร้อนมันสิถึงหางเฮาเนี่ยระหว่างหางเฮากับความร้อน ถ้าเกิดว่า โลหะ2ชิ้น นะครับหรือ นะครับไม้ไผ่สมมุติตัวนี้เป็นหางเนาะถ้าเกิดว่าตัวนี้เป็นตัวกั้นหางถ้าเกิดว่ามันแนบสนิทกับหางเลยนะครับ มันสิเป็นตัวนำความร้อนอย่างดีเลยตัวนี้ ในทางวิทยาศาสตร์แล้วถือว่าอันตรายนะครับความร้อนสิเกิดเร็วมากๆนะครับสิถึงหางเร็วนะครับ ถ้าเกิดนะครับผม นี่คือหางเฮายกตัวอย่างนะครับห้องหางเนาะ แล้วก็เจอรอยขรุขระนะครับของ NNP นะครับ ทาบเข้าไป พอจินตนาการออกบ่ครับ มันสิบ่แปะไปเต็มๆนะครับความร้อนกว่ามันสิระบายเข้าไปถึงสั่นข้างในได้นี่ครับ มันจะต้องเดินทางด้วยการใส่ระยะเวลาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับนี่แหละครับมองบั้งไฟให้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับการห้องหางของผมนะครับสรุปง่ายๆก็คือในทางวิทยาศาสตร์แล้วความร้อนเดินทางในลักษณะที่โลหะแตะโลหะ นะครับตัวนี้อาจจะเป็นหางตัวนี้อาจจะเป็น กันไฟตัวนี้มันแปะไปในแนวเรียบนะครับมันเสียในความร้อนเนี่ยเดินทางได้รวดเร็วแต่ถ้าเกิดมีอย่างนะครับที่ว่าแปะกันแล้วแปะแบบบ่สนิทนะครับแตะแบบแตะแน่บ่แตะแน่จังซี่ความร้อนก็สิใช้เวลาในการเดินทางแน่เพราะมันบ่เรียบเนียนติดกัน 100% มันก็สิผ่อนระยะเวลาในการ ให้ความร้อนเนี่ยไปถึงหางเฮาเนี่ยช้าจักหน่อยนะครับนี่เป็นวิธีการห้องหางของผมนะครับคันไผฮู้แล้วนะครับผมก็ประทานโทษแล้วก็ขออภัยมากๆนะครับวิธีการห้องหางนี่นะครับเฮ็ดให้ผมนะครับใส่หางเบาได้คลิปนี้ผมสิมาบอกประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าทีมงานไหนนะครับหรือสร้างไม้คนไหนอยากสิไปเทรดไปลองนะครับบ่มีลิขสิทธิ์นะครับลองไปเทรดกันเมืองนะครับผมอาจสิแจ่มก็ได้นะครับ ลองเมืองเด้อครับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้ครับสวัสดีครับ